เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงมึงบ้าหรือมึงกล้านะครับ ก็มาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ เป็นมุสตาฟี่นะครับ กองหลังตัวใหม่ของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับ ก็ย้ายมาจากบาเลนเซียนะครับ น่าใช่นะ ก็ย้ายมาก็เจ็บเลยนะครับ ตอนนี้ก็เจ็บอยู่ไม่รู้ว่าเจ็บมากหรือเจ็บน้อยนะครับ ก็ไม่ได้ติดตามข่าวนะครับ โอเค เรามาเริ่มเลยครับ กดอัปเกรดไปเลยมา ตัวแรกครับ ตัวแรกเป็นไง มา ฮึบตัวแรกแตกครับ เปิดไม่สวยซะแล้วครับ กู้คืนมา ฮึบได้บวก1ฮึบบวก2อ้าวแล้วครับ มีสิทธิ์ได้บวก4นะครับเนี่ย นั่นแน่ครับ ได้บวก4นะครับ
Yes.
ได้บวก4เดี๋ยวเราไปซื้อมาตีบวกให้เขาต่อแล้วกันนะครับ เอาละครับ ไปซื้อมาเรียบร้อย เพราะตัวมันก็ถูกนะครับ ก็ซื้อให้เขาก็คงไม่มีปัญหานะครับ ตัวละล้านกว่านะครับ ก็ตีให้เขาติดหน่อยแล้วกัน ไปเลยมาบวก5มุสตาฟี่กองหลังเยอรมันนะครับ มา ฮึบ โอ้โห ยังแตกอีกเหรอวะ โอ้โห กู้บวก4คืนอีกปะเนี่ย อ้าวครับ ครั้งนี้ได้บวก1นะครับ ได้แต้มมา 9,000 โอเค เอาละครับ มาต่อกันที่ตัวที่2นะครับ ก็เป็นกาเอลคริชชี่นะครับ ขึ้นบวก5เช่นกันนะครับ มา บวก5อีกสัก5ที 5ทีเยอะไปครับ อีกสัก2ทีแล้วนะครับ 1ที แล้วก็2ทีไปดิ คริชชี่ มา มา เฮ้ย ไปอีกแล้วนะครับ ตัวที่2 ฮึบ ได้บวกอะไรครับ ได้บวก4อีกหรือเปล่า โอ้โห ได้บวก2นะครับ ได้มา 38,000 แต้มนะครับ เปลี่ยนเป็นช่วงรายการแจกแต้มเลยดีไหมเนี่ยครับ แจกแต้มอัปเกรดนะครับ โอเค เราไปดูตัวต่อไปดีกว่าครับ มาครับ ต่อกันที่ตัวที่3นะครับ เป็นบาเกอรี่ซานย่านะครับ <laughs> โอ้โห มา ต้องติดหน่อยนะครับ แตกไปแล้ว2ตัวนะครับ จะให้แตกตัวที่3ต่อกันก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวฟอร์มจะเสียหมดนะครับ เดี๋ยวไม่มีใครกล้าส่งมาให้ตีนะครับ ก็มา บาเกอรี่ซานย่า บาเกอรี่ทานย่า มา อีกทีนึง ไป บวก5ซานย่า มา มา โอ้โห
No.
แตก3ตัวรวดแล้วนะครับ เฮ้ย มันตีติดยากจังวะเดี๋ยวเนี้ย โอ้โห ได้บวก1นะครับ แจกแต้มไปอีก 22,000 แต้มครับ ไปดูไอดีต่อไปกันดีกว่าครับ เอาละครับตัวที่4แล้วนะครับก็เป็นอเล็กซิสซานเชสนะครับตีติด100กว่าล้านนะครับก็แสงม่วง จะเป็นแสงม่วงตัวแรกในคลิปนี้หรือเปล่านะครับก็ <laughs> มาดูกันดีกว่าครับบวก5ขอ5ทีแล้วกันนะครับ มา1ที2ที3ที4ทีแล้วก็ครั้งสุดท้ายครับ5ทีครับไป ขอเถอะนะครับอเล็กซิสบวก5มาเฮ้ย yes ติดตัวแรกแล้วครับ123ล้านครับ โอ้ติดสักทีนะครับก็ แสดงความดีใจด้วยนะครับกับคนที่ส่งมานะครับ <laughs> ติดสักทีเว้ยโอเคเราไปดูไอดีต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ก็ตัวที่5แล้วนะครับเป็นมัดหำแมวนะครับ มัดฮุมเมลนะครับ โอเค ย้ายเป็นบาเยิร์นเรียบร้อยนะครับก็ขึ้นบวก5 40ล้านนะครับ มาใช้แต้มซะด้วยนะครับ100,000แต้มนะครับก็ต้องติดแล้วแหละนะเพิ่งตีอเล็กซิสติดไปนะครับก็แสงม่วงสวยงามไปเรียบร้อยแล้วตัวนี้มันจะไม่ติดได้ยังไงนะครับ มา ไปเลยครับ หำแมวหำแมว หำแมว ค้าง ค้าง เฮ้ย อ้าว เอา อะไรวะ คืออะไรวะเนี่ย <laughs> เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ก็ค้างนะครับก็ แตกไปเรียบร้อยครับเกมหลุดเฉยเลยนะครับก็ได้บวก1มาเฉยเลยนะครับ งงเลยครับ โอ้โห โอ้โหมันน่าจะเป็นที่เกมนะครับแม่ง ค้างแล้วหลุดเฉยเลยนะครับใครเคยเป็นบ้างครับโอ้โหไม่เสียดายว่ะ แตกเลยนะครับ โอเค เราไปดูไอดีต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ตัวต่อมานะครับเป็นบาวีนั่นเองนะครับเป็นเซจิโอกุนอาเกโรนะครับ ก็ขึ้นบวก519ล้านเลยนะไปอัปเกรดกันเลยดีกว่าครับ ก็ขออย่าให้มันค้างเหมือนตัวมัดหำแมวนะครับ ไม่เสียอารมณ์จริงๆเลยนะครับ อุตส่าห์ถ่ายคลิปแม่งเสือกค้างเนี่ยครับหลุดเฉยเลยนะครับ มา แสงม่วงมาหน่อยครับตัวที่2ขอชนอีก5ทีเหมือนตัวนั้นแล้วกันครับ1ที2ที 3ที 4ทีครับ 5ที บาวี มา บาวี บาวี พุย แม่งเอ้ย โอ้ย เหลือแต่ขอนไม้นะครับ แตกอีกแล้ว โอ้โห แม่งกู้คืนหน่อยแล้วกัน ฟึบ บวก1 ฟึบ ได้บวก2นะครับ โอ้โห แม่งเอ้ย ไปดูตัวต่อไปดีกว่าครับ มา เบนเซม่าครับ ขึ้นบวก5อีกแล้ว ตัวนี้ก็ถูกหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่เป็นไรครับ ตีหมดครับ มา บวก5 เบนเซม่า ตัวนี้อนาคตก็ไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่นะครับ ก็มีอัลวาโร โมราต้านะครับ เรอัลมาดริด มาแทนแล้วนะครับ เป็นดาวรุ่ง นั่นเอง ก็มา เบนเซม่า เพิ่มความเก่งให้มึงหน่อยแล้วกัน เผื่อจะได้เป็นตัวจริงนะครับ มา ไป เบนเซม่าครับ ใส่มาหากูนี่ แตกไป อ๋อ แตกอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือตีติดมาแค่ตัวเดียวอยู่เลยนะครับ ตีมาทั้งหมดตีติดแค่ อเล็กซิส ซานเชส ตัวเดียวอยู่เลยครับ ตีติดยากจังวะ ตอนเนี้ย ได้บวก1นะครับ โอ้โห ช่วงแจกแต้มจริงๆครับ มา ตัวต่อไป เอาละครับ ต้องมาตีตัวนี้ให้ติดแล้วกันนะครับ เป็นเซซ่า แอสปริกูเอต้านะครับ ชื่อมันยาวเหลือเกินนะครับ ก็ชื่อเรียกมันสั้นๆว่าไอ้กูเอต้าแล้วกันนะครับ <laughs> ตัวนี้ขอเน้นๆหน่อยแล้วกันครับ ตีแม่งแตกมาหลายตัวแล้วนะครับ ขอตีล่อหน่อยแล้วกัน มา อย่าติดนะเว้ย ตัวล่อแม่งชอบติดเหลือเกินนะครับ ตัวจริงๆนี่แม่งชอบไม่ติดนะครับ ฟึบ นั่นไงกูว่าแล้ว ต้องติด ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห ไม่ตีแต่แรกก็เรียบร้อยไปแล้วนะ เอาวะ เราต้องมีความเชื่อครับ มา เอ้ย ตัวล่อสุดติด จะบ้าตาย มาครับ จะติดไหมครับพี่ก๊วย ไอ้ก๊วย มา มา ขอแสงม่วงอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ก๊วย ก๊วย ไปไอ้ก๊วย โอ้ย เฮ้ย อ้าว ไอ้ก๊วย ไม่น่าตีล่อเลย โอ้โห แม่ง โอ้ สมบูรณ์แบบครับ โอ้ ไป เหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ ไปดูตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับ เอาล่ะครับ เรามาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นรุยคอสตานะครับก็ตีติดนี่200 ล้านเลยนะครับ ก็แสงม่วงแน่นอน สวยงามนะ ตัวนี้ผมเคยตีติดใน ID ตัวเองเรียบร้อยนะครับ ก็ตีติดก็เอาขายกินเรียบร้อยครับ ก็ตอนที่ตีติดตอนนั้นยัง180กว่าล้านอยู่นะฮะเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขายกันที่200กว่าล้านแล้วนะครับ ราคาก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะตลาดน่าจะปรับปรุงเรียบร้อยนะครับ มา บวก5ครับ มาตัวสุดท้ายครับ ไป มาบวก5 4บวก3แล้วนะครับ ฮึบโอ้โหแม่งยังแตกอีกเหรอเนี่ย4บวก3นะครับ แตกซะงั้นนะครับ กู้คืนแล้วกัน โอ้โหเสียดายเลยครับ เอาละเอาบวก4บวก4โอ้ได้แค่บวก3นะครับ <laughs> โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ หมดทุก ID เรียบร้อยครับ ทุกคนที่ส่งมานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูและที่ส่งมาให้ตีบวกนะครับสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกก็ไปติดตามใน FANPAGE ได้นะครับ ก็จะมีคอมเมนต์มาบอกนะครับว่าเปิดรับ ID ตีบวกนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ลุ้น World Best กันดีกว่า สวยงามว่ะ World Best มาสักทีนะครับ